สวัสดีครับอยู่กับพวกเราวง Together อยู่ผมจูมงครับ
ผมอยากครับ ผมหมิงครับ
และวันนี้นะครับผมเป็นวันสุดท้ายแล้วที่อยู่ในช่วงสัปดาห์สร้างสีสัน ซึ่งพวกเรานะครับจะมาสร้างสีสันให้กับนิทานเรื่องอีเลนเคียงโค้งอยู่บ้านต้านโควิดของครูชีวันครับ และในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาอ่านเนื้อหาทั้งหมดตั้งแต่หน้าหนึ่งถึงหน้าแปดของการ์ตูนของนิทานเรื่องอีเลนเคียงโค้งครับ หน้าหนึ่งนะครับก็จะเขียนว่าฉุกเฉินฉุกเฉินโรคร้ายคุกคามลามไปใหญ่โตเรื่องจริงไม่โม้โควิด สิบเก้า เห็นการน่าเศร้าไว้ส่งเสียงเพลงครับ หน้าสองนะครับก็จะเขียนว่าอ่านเล่นทำงานอยู่บ้านต้านโรคอย่าไปเสี่ยงโชคนอกบ้านรับเชื้อหมอบอกต้องเชื่อทำเพื่อตนเองครับ หน้าต่อไปนะครับหน้าสามเขียนว่ากินอาหารร้อนช้อนกลางช้อนตนอย่าใช้สับสนไม่ปะปนกันของเธอของฉันกินกันตรงกลางครับ หน้าต่อไปนะคะหน้าที่สี่ครับจะเขียนว่าเดินทางไปไหนให้ใส่หน้ากากปิดจมูกปากไม่ยากจงทำเจ้าห่านขอย้ำเชื้อไม่กล้ำกลายครับ
ต่อไปหน้าห้าครับ จะเขียนว่า ซื้อของเตรียมไว้หรือไปธุระให้จำไว้นะ มีระยะห่างหน้าหลังด้านข้างห่างกันสองเมตร ต่อไป หน้าหกครับ หน้าหกเขียนว่าให้หมั่นล้างมือหยิบถือสิ่งใดสะอาดปลอดภัย ไวรัสถูกล้าง เจ้าห่านยิ้มกว้างส่งเสียงเป็นเพลง
หน้าเจ็ดนะครับก็จะเขียนว่า หมอพยาบาลทำงานหนักนะ อย่าเพิ่มภาระช่วยกันอยู่บ้าน สู้อีกไม่นานผ่านพ้นโรคภัย หน้าที่แปดนะครับ โควิด เบียดเบียน เรียนรู้แบ่งปัน ไม่เอาเปรียบกัน สร้างสรรค์ช่วยเหลือ เมตตาเอื้อเฟื้อ เติมเชื้อความดี ต้องต้องชนะโรคนี้ เพื่อมีเสียงเพลง
และสุดท้ายนี้นะครับพวกเราวง Together ขอเป็นกำลังใจให้คุณหมอแพทย์พยาบาลและบุคลากรทุกคนครับและพวกเราจะสู้กับโรคร้ายโควิดพร้อมกันนะครับสู้ๆครับ